สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบเอ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ สาวเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ จะมีให้ชมทุกวันทุกวันออกเวลาสี่โมงเย็นนะ สี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงๆเฮงๆนะครับสุขภาพต้องแข็งแรงนะครับแบบนี้จึ๊กแบบนี้ จึ๊กแบบนี้นะครับสุขภาพแข็งแรง <laughs> ไม่เคยออกกำลังกายสักทีเลย เป็นเดือนเป็นปีซื้อเครื่องออกกำลังกายมาเครื่องหนึ่งนะ อ่าสาเหตุที่ซื้อเพราะว่า เขาจัดงานไง <laughs> เขาจัดงานแล้วเขาให้แต่งชุดไทย ทั้งหมดแล้วมันมัน ไอชุดไทยที่เรามีอยู่มันก็เลยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เพราะมันอ้วนเกินเนี่ยมันแน่นเกินก็เลย ก็เลยลงทุนซื้อเครื่องออกกำลังกายมา สองพันห้าร้อย นี่เลย ซื้อเครื่องกำลังกายออกมามา สองพันห้าร้อย ออกวันเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปงานใช่ไหมออกวันเดียวจะให้มันยุบเลยมันก็คงไม่ยุบอ่ะก็เลย ใส่ชุด กั้นลมหายใจใส่ชุดไปงานกลับมาก็รีบๆถอดอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญก็คือเครื่องออกกำลังกายเครื่องนั้นใช้ได้ครั้งเดียวเลย เดี๋ยวนี้ยังอยู่หลังบ้านอยู่จะพังหมดแล้วเพราะแมวมันแมวมันไปขูดอ่ะมันไปขูดเบาะขูดอะไรหมดเลยประมาณนี้นะครับ เล่าให้ฟังเพราะว่าอืม อย่าทำแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับเสียเงินโดยใช่เหตุเลย สองพันห้าร้อย เสียดายไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเอาแล้วก็มาชมนะ นะครับ ลืมลืมลงเลขก่อนแล้วเล่าเล่าไปด้วยเนาะครับ อ่าครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฮานอยเฉพาะกิจเจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดนะครับเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับ เด่นนะครับอ๋อมันไม่ขึ้น เด่นตรงนี้นะอ่าครับ ตรงนี้ก็เด่นนะครับตรงนี้นะ เน้นที่เจ็ดก็เจ็ดตรงนี้นะครับเน้นที่แปดก็แปดตรงนี้นะครับ อ่าครับ ครับสองสามสี่ห้า ครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พูดซะมากเลยเนื้อหานิดเดียว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะ ถ้าได้พูดแล้วไม่รู้จักหยุดนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็ตามนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับโชคดีครับ